สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ในสมัยนี้การจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน แน่นอนว่าเรามักจะคุยกันผ่านข้อความก่อน ไม่ว่าจะเป็นไลน์ แชท เฟซ ทวิตเตอร์ หรือ IG ยิ่งคุยกันมากเท่าไหร่ ก็เหมือนได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้น ยิ่งเสพติดการคุยกันมากขึ้น แต่ทว่าหากการคุยกันแต่ละครั้ง มีแต่คุณเป็นฝ่ายชวนคุยล่ะ แถมบางครั้งเขาก็ตอบช้าแสนช้า คุณต้องนั่งรอไปนานละก็ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 อย่างที่ควรทำเมื่อผู้ชายไม่ตอบไลน์นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน มีวิธีรับมือมาฝาก หากเขาไม่ตอบแชทต้องทำยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 อย่าคิดมาก สิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้เลยก็คือ อย่าคิดมากครับ ยิ่งคุณสาวๆคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งกระวนกระวายเท่านั้น เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ ที่ทำให้ไม่ตอบแชทคุณสาวๆไม่ต้องไปตามจิก เดี๋ยวเขาจะตีตัวออกห่างไปซะก่อน จะแย่เอานะครับ ข้อที่ 2 หาอะไรทำ ยิ่งว่างก็ยิ่งคิดเยอะ ยิ่งฟุ้งซ่านครับ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง หาอะไรทำไปก่อน อาจจะเป็นงานอดิเรก อ่านหนังสือ ไปเที่ยว หรือออกไปเจอกับเพื่อนก็ทำไปก่อนครับ ข้อที่ 3 ตอบช้ามา ก็ตอบช้ากลับไป หากเกิดว่าเขาตอบช้าแสนช้า คุณแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าคุยกับเขาค้างอยู่ และหากเขาตอบกลับมา ก็อย่าเพิ่งไปรีบตอบแชทเขานะครับ ทิ้งไว้สักพักให้เราดูเหมือนมีอะไรทำไม่ได้รอคุณตอบแชทอย่างเดียว เขาจะได้รู้ว่าหากเขาตอบช้า เราก็ตอบช้าเช่นกันครับ ข้อที่ 4 ให้ความสนใจกับคนอื่นบ้างก็ได้ อย่ารอแต่เขาคนเดียวครับ หากเขายังตอบแชทคุณช้าแสนช้า มองรอบๆ อาจกำลังมีใครสนใจคุณอยู่ก็เป็นได้ อย่าปิดกั้นตัวเอง ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เผลอๆ อาจทำให้เรารู้สึกดี ที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาอยู่ฝ่ายเดียว รับรองเลยครับว่าวันหนึ่งคุณสาวๆ จะลืมผู้ชายคนนั้นได้อย่างแน่นอน ว่าแล้วก็ลองมองหาคนคุยกันเลยครับ ข้อที่ 5 หยุดเช็คมือถือ ในข้อนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันครับ อย่าหมกมุ่นกับการเช็คโทรศัพท์เพียงเพราะเขาไม่ตอบกลับมา เพราะฝ่ายที่กระวนกระวายใจก็เป็นคุณคนเดียว ส่วนคุณผู้ชายนะหรือเขาไม่รับรู้ได้หรอก ดีไม่ดี คุณอาจจะมีความสุขอยู่ก็เป็นได้ เผลอๆที่เขาไม่ตอบคุณ เพราะอาจจะรำคาญคุณอยู่ก็เป็นได้ ดังนั้นควรหยุดเช็คโทรศัพท์กันเถอะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 อย่างที่ควรทำเมื่อผู้ชายไม่ตอบไลน์จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เป็นเพียงการแนะนำที่พอจะช่วยให้คุณสาวๆ ได้เบาใจลงมาบ้าง จะได้ตั้งสติคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ผิดถูกอย่างไร แล้วค่อยว่ากันไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ